นี่นะ ปรับได้ตามต้องการ แรงเข้ามาแรงเข้ามามาแล้วข้อต่อ 240 องศา แข็งแรงคงทนไม่เป็นสนิม น้ำปรับได้ถึง 7 ระดับ สั่งซื้อตอนนี้นะครับ แถมฟรีเลยหัวฉีด 5 สี เอามาดูกัน นี่ครับเราต่อเข้าไปตรงนี้ แล้วฉีดเลย น้ำแรงปุดปุดนี่นะ ปรับได้ตามต้องการ เอาไปใช้ล้างรถฉีดซุ้มล้อ ฉีดท่อจบ หรือใครต้องการล้างแอร์ที่แบบมันหูมันไกลเหลือเกิน นี่เราก็ต่อท่อยาวได้นะ ต่อเข้าไปอย่างนี้ เพิ่มความยาวแบบนี้ ได้เลยหรือจะต่อเพิ่มอีกท่อนให้มันยาวกว่าเดิมก็ได้ สั่งซื้อตอนนี้นะครับ ข้อต่อ 240 องศา แถมฟรีนะครับ หัวฉีด 5 สีนะ หรือใครอยากจะต้องการเพิ่มความยาวของก้านนี่ทักเข้ามาได้เลยทักเข้ามาสอบถามได้เลย เรามีนะฮะ